สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งกับ POPofPatriot ครับ วันนี้ก็มาเจอกันแบบรัวๆนะฮะ อันนี้ก็เป็นอีกเพลงหนึ่งที่ comeback วันนี้นะฮะ วันนี้ที่ดูไปแล้วก็มีทั้ง Treasure มีทั้ง Victon นะฮะ และรอบนี้ในคลิปนี้เนี่ยก็เป็น IDLE นั่นเองนะฮะ รอบนี้ IDLE เขากลับมากับเพลงที่ชื่อว่า HWAA นะ ดูจากตัวจีนตัวคันจิแล้วเนี่ยก็เป็นไฟกับดอกไม้นะฮะ ต้องมีความร้อนแรงแล้วก็สวยงามในเวลาเดียวกันอย่างแน่นอนนะ เป็นอีกหนึ่ง comeback ที่เชื่อว่าหลายๆคนรอคอยอยู่ แล้วก็เรื่องของดนตรีของ IDLE หรือ (G)I-DLE หรือ 여자 아이들 เนี่ยก็ไม่ต้องพูดถึงเป็นวงที่เพลงดีทุกรอบ แล้วมันไม่ใช่แค่เพลงเพราะอย่างเดียวนะ เป็นวงที่แต่ละเพลงที่ออกมาเน้นเรื่องของความหมายมากๆเลย แล้วก็นอกจากเรื่องของความหมายแล้วเนี่ย ตัว beat ก็เหมือนกัน beat เป็นอะไรที่โดดเด่นมากๆ แล้วก็ ชอบมากๆ จริงๆสำหรับ Girl Group วงนี้นะฮะ อ๋อลืมบอกไปถ้าเกิดใครยังไม่รู้นะ วงนี้ main เราก็คือน้องมินนี่นั่นเองนะฮะ แล้วก็โซยอนก็ชอบมากเหมือนกันเอาจริงชอบหมดเลยอะ เลือกไม่ได้คือหลังๆมาก็ชอบมียอนมากเหมือนกัน ซูจินก็คือเซ็กซี่มากๆ เลือกไม่ได้ อูกีก็เสียงชอบเนื้อเสียงอูกีมาก ส่วนน้องชูฮวา แต่ละรอบคือไม่ค่อยได้ซีนไม่ค่อยได้ท่อนใช่ปะแต่ว่าน้องสวยมากจริงๆนะ ก็หวังว่าเพลงนี้น้องจะได้ท่อนมากขึ้นนะ อยากฟังเสียงน้องเยอะๆอะเอาจริง มาไปดูกันเลยดีกว่ากับฮวาฮะ3 2 1มันต้องมีความแบบ intense แน่ๆเลยอะ ดูผมอูกีดี
겨울이 덮친 듯 yeah. 시간은
โหสวยมาก ขอดูหน้าโซยอนอีกรอบเมื่อกี้คือ ดูตอนช้อนตาขึ้นมาเมื่อกี้ โห เฮ้ยเพลงดูมีความย้อนยุคปะ มีความแบบ traditional อะ เนี่ยเนื้อเสียงโคตรดีอะเนื้อเสียงน้องเขาหนาอะ โอ้โหเซ็กซี่มาก แค่สายตาก็คือโคตรเซ็กซี่ ว้าวมินนี่
눈이 하얗게 덮인 마음이
ทำนึงนะคือเนื้อเสียงแบบ เหมือนเอามือเข้ามาบีบหัวใจอะแบบโหเนื้อเสียงอะไรจนจะ delicate ขนาดนี้
차갑게 부는 바람에 눈이 하얗게 덮인 마음이 아침이 오면 부디
โอ้มิออน
녹을 수 있게.
เฮ้ย เฮ้ยท่าเหมือนเพลงอะไรเลยอะ มีผสมแขกๆป่ะถ้าเต้นอะ โห ฉากนี้สวยมาก
너의 흔적 남지 않게 하리. 못다한 원망도 훨훨 타리. 쓸쓸한 추위를 걷어가게 남겨진 시들은 꽃길을 들여밟지 하늘 뿌리라. 다시금 봄을 누리라.
ทุกรอบที่น้องแรปก็คือ
찬란한 꽃을 피우리라.
แรปอร่อยมากอะเอาจริง
봄을 되찾게. 차갑게 부는 바람이 눈이 하얗게
เหมือนดูแบบ หนังพีเรียดเกาหลีอยู่อะ
이 오면 부디 모두 녹을 수 있게.
ทุกคนคือเสียงโคตรดีอะ อย่าบอกว่าน้องได้ร้องแค่เมื่อกี้นะ โอ้ยท่อนแรปโคตรแบบ เอ้ยไม่ใช่ท่อนแรปท่อนฮุกโคตรเน้นท่าเต้นอะ โหสายตานี้ เอาใจพี่ไปเลยน้องมิยอน ภาพโคตรสวยอะแสงสีแบบ โอ้ยขนลุก เน้นอารมณ์มากกับเพลงเนี้ย ชูฮวาได้ร้องแค่นี้จริงๆเหรอ ร้องคำเดียวเนี่ยเหรอ ซีเรียส จบแล้ว มันจบไวขนาดเนี้ย โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะฮะ กับเพลงฮวา เพลงนี้ก็อย่างที่บอกไปว่าวงนี้ไม่เคยทำให้ผิดหวังในเรื่องของ quality ของเพลงเอาจริงเพลงรอบนี้มันเน้นอารมณ์มากๆเลยนะ ด้วยตัวเนื้อเสียงของแต่ละคนเมโลดี้อะไรอย่างเงี้ยมันแบบ มันสื่ออารมณ์ได้ดีมากๆอะดูไปขนลุกไป เพลงนี้คือ Impact สูงมาก Impact ในเรื่องของอารมณ์เพลงอะแล้วมันค่อนข้างแตกต่างจากหลาย ๆ เพลงในยุคปัจจุบัน ชอบชอบ ไม่รู้จะพูดยังไงอะคือทุกคนใน MV ก็ดีมาก ทั้งเรื่อง Visual ทั้งองค์ประกอบต่างๆใน MV ทั้งสีทั้งฉากอะไรเงี้ย โดยเฉพาะฉากที่เป็น Nest รังนก ฉากนั้นคือทำสวยมาก เป็นฉากที่จัด สร้างขึ้นมาสวยมาก เราชอบชอบชอบโซยอนผมน้ำเงิน ผมสีนี้คืองดงามเหลือเกิน และทุกครั้งที่น้องแรปก็ แรปได้อร่อยมากๆ ท่อนที่ชอบที่สุดต้องบอกว่าเป็นของมินนี่ ท่อนที่มินนี่ออกมา รอบแรกปะวะ รอบแรกหรือรอบที่สองอะรอบแรกใช่ อันนั้นคือ อารมณ์แบบบีบคั้นหัวใจมากๆอะแค่แบบโน้ตแรกขึ้นมาก็ขนลุกแล้ว และด้วยเนื้อเสียงด้วย การใช้เสียงของเขา dynamic ต่างๆอะไรเงี้ยมันดีมากมิยอนสวยมาก มันเข้ากับเขาอะด้วยลุคความเป็น traditional Korean อะไรเงี้ยมันดูเหมาะกับมิยอนอะว่าไหมแต่สิ่งที่ยังเสียดายทุกรอบก็คือชูฮวา ทำไมน้องได้ท่อนน้อยลงเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วคือเพลงนี้ได้ร้องคำเดียวปะสามรอบ แต่เป็นคำเดียวกันทั้งสามรอบ แล้วก็มีอยู่แค่นั้นอะมีอยู่แค่แบบไม่ถึง1วิด้วยมั้ง คืองงทำไมหรอ น้อยไปอะคือถึงจะแบ่งซีนให้น้องแบบว่ามี screen time พอสมควรก็จริง แต่มันก็ไม่ได้ป้ามันอยากเห็นน้อง perform มากกว่านี้อะแอบเสียดายตรงนี้แหละ แต่อย่างอื่นก็คือชอบมากเพลงนี้เป็น comeback ที่ชอบมากๆ วันนี้ทั้ง3 comeback ที่เราได้ดูคือปลื้มหมดเลยอะก็คิดยังไงกันบ้างฮะกับเพลงนี้ เป็นเมนใครบ้าง อย่าลืมมาคุยกันในคอมเมนต์ได้นะฮะ ขอบคุณที่ดูกันมาจนถึงจบคลิปนะฮะ ฝากกดไลค์ subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะจ๊ะ ถ้ามีอะไรใหม่ๆ เดี๋ยวเราก็จะกลับมาเจอกันอีกอย่างแน่นอน อย่าลืมไป stream เพลงนี้กันเยอะๆด้วย เพลงนี้คือแบบคุณภาพคับแก้วจริงๆ วันนี้ไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย